เรามาเอาใจสาวๆหลายๆคนกันก่อน มีคำถาม inbox มาถามมาดามเหลือเกิน อยากจะมีเคล็ดลับในการที่จะเอาใจหรือเอาชนะใจผู้ชายได้อย่างไร เชื่อว่าไม่ว่าจะชนชาติไหน ไม่ว่าจะชนชาติใด ผู้ชาย เขาจะสยบผู้หญิงที่คุณทำตัวแบบนี้ สาวๆหลายๆคนชอบที่จะวิ่นนะคะ อะไรไม่ได้ดั่งใจ ชอบจะตะโกนโวกเวกโวยวาย หรือบางคนร้าย ร้ายยิ่งกว่านั้นคือผ่ากลางวงเลย อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ วันนี้คุณมาเจอมาดามชิตาแล้ว คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมให้เราเป็นต่ออยู่ตลอดเวลา สัญชาตญาณของผู้ชายเขาเป็นนักล่าอยู่แล้ว เขาเป็นสิงโตอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่เจ้าชู้ ดังนั้นสาวๆคุณควรรู้ข้อนี้ข้อเดียว คุณสามารถทำให้ผู้ชายสยบแทบเท้าคุณได้เลย มา มาดูกันสาวๆ นิ่งให้เป็น นิ่ง คำเดียวนิ่งค่ะ นิ่งค่ะลูก นิ่ง ถ้าคุณนิ่งได้ผู้ชายไม่ไปไหน ถ้าคุณนิ่งได้เขายอมสยบแทบเท้าคุณแน่นอน ผู้ชายเขาอยากมีเมีย เขาไม่อยากมีแม่ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นเมีย คุณต้องรู้ข้อนี้ นิ่ง แล้วผู้ชายจะกลัวของเขาเอง อย่า ถ้าเป็นผู้หญิงที่ฉลาด อย่ามีปากไว้ที่ใจ สงบปากสงบคำให้ได้ ร้อยทั้งร้อย ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะสมมติคุณแชทอยู่ดีๆกับหนุ่มต่างชาติ แล้วคุณชอบบ่น คุณชอบพล่ำไป เวอร์วังอลังการไป แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เขาเรารู้อยู่แล้วว่าในการที่จะแชทออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะต้องแชทมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปอยู่แล้ว สาวๆคนรู้ข้อนี้ แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณ ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ชอบพูดโบกเวกโวยวาย หรือชอบแบบ เฮ้ย คุณทำไมทำแบบนั้น คุณทำไมทำแบบนี้ ร้อยทั้งร้อยผู้ชายไม่อยู่แน่นอน อย่าลืมนะคะวันนี้ คุณเพิ่งจะแชทกับเขา คุณยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขา หรือแม้กระทั่งการ ที่ถึงแม้กระทั่งว่าคุณแต่งงานกับเขาไปแล้วสาวๆ แต่ถ้าคุณนิ่งได้คุณจะชนะใจ ร้อยทั้งร้อยผู้ชายชอบผู้หญิงแบบนี้ แล้วเขาจะมีความเกรงขามและจะมีความกลัว ดังนั้นเสน่ห์สาวๆอยู่ที่ความนิ่งค่ะ คุณต้องนิ่งให้ได้ นิ่งให้ได้ อย่ามีใจไว้ที่ปากเด็ดขาด สงบปากสงบคำ แล้วพ่อจะมาสยบแทบเท้าคุณเอง ดังนั้นฝากไว้สาวๆ นิ่งซะ ใครที่อยากเป็นภรรยาที่น่ารัก ไม่อยากให้เขาหนีไปไหน เป็นภรรยาที่ดีต้องนิ่งเป็น ฝากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย